ที่มาของสำนวนเด็กไม่เอาถ่าน เด็กที่วันๆเอาแต่เล่นเกมออนไลน์ ไม่อ่านหนังสือเรียน การบ้านไม่ทำ งานบ้านก็ไม่เคยคิดจะหยิบจับช่วยเหลือพ่อแม่ ทานอาหารแล้วไม่รู้จักล้างจานชาม เหล่านี้ล้วนเป็นตัวอย่างของพฤติกรรมเด็กไม่เอาถ่าน ทำไมจึงเรียกเด็กไม่เอาถ่าน คาดกันว่าคำนี้มีที่มาจากคำเดิมคือ เหล็กไม่เอาถ่าน เพราะในสมัยก่อนนั้น การหลอมเหล็กหรือตีอาวุธจากเหล็กให้แข็งแกร่งนั้น จำเป็นจะต้องใช้ถ่านในการก่อเปลวไฟจนลุกโชนเพื่อความร้อนแก่เหล็ก แล้วถ่านหรือคาร์บอนจะแทรกตัวเข้าไปในเนื้อของเหล็กหลังจากการถลุง ถ้าเหล็กไม่มีถ่านผสมอยู่เลย เหล็กนั้นจะมีคุณภาพต่ำ ไม่แข็งและเหนียวพอที่จะเรียกว่าเหล็กกล้า แต่หากมีมากเกินไปจะทำให้เหล็กเปราะ เหล็กที่ดีควรมีคาร์บอนเข้าไปผสมอยู่ประมาณ 0.1 ถึง 1.8% ช่างตีอาวุธจากเหล็กในสมัยโบราณจำเป็นต้องคิดค้นหาวิธีการเพื่อขจัดปัญหาดาบหัก เพราะแสดงถึงกรรมวิธีการผลิตที่ไม่ดี ทำให้เหล็กไม่เอาถ่าน จนกลายเป็นคำพูดติดปากเปรียบเทียบ